2 ทุ่มครึ่งแล้ว สวัสดีชาวโลก2 ทุ่มครึ่งแล้ว ยายแมวก็มาอีกท่าน้ำหนึ่งข้างบ้านโมโม่ ขี้ละกลขี้ละกลวาดเก่าไหมโอ้ยลืมชื่อขี้ละกลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปอ่านใหม่ <laughs> มีสะพานนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งเล่นสวยๆนี่น่ะ ยามเย็นนั่งเล่นๆกันนะคะเพื่อนๆดูเถอะ นี่ยายแมวก็มีเก้าอี้สีชมพูนั่ง ถูกใจหลายเนาะ ชอบสีชมพูถูกใจหลายดูเถอะ อยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ท่าน้ำของบ้านคุณยาย แล้วก็มีสะพานข้ามไปนู่น ยามเย็นบรรยากาศดีดีแกเอ้ย นะคะ สวยอ่ะสีชมพูสดชื่นดีดูดู ท่าเรือ ส่วนตัวมั้งเนาะ ท่าเรือเล็กๆยายแมวจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ขออนุญาตหน่อยนะคะ อันเท็กซี่ ขออนุญาตนั่งก่อน ลูกป่อนนี่นะอีตุย นั่งท่านะ ยิ้มให้กับตัวเองไปวันๆโอ้ยดวงจันทร์ที่นี่จะยิ้มลงลายขวางนะเพื่อนๆบ้านเราดวงจันทร์จะยิ้มอย่างนี้เนาะ ทางฟินแลนด์จะลงมาทางนี้ เนี่ยดวงจันทร์จะลงมาทางนี้บ้านเราไปอย่างนี้ ฟินแลนด์ลงมาอย่างนี้นะ <laughs> ดวงจันทร์น่ะ นั่นน่ะ จะว่าอย่างงู้นอย่างนี้เด้อนู่นน่ะมองเห็นไหมหนู ดวงจันทร์จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนบ้านเรานะ คนละซีกโลกอะเนาะ <laughs> นั่งเล่นท่าน้ำแกเอ้ย ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีจากฟินแลนด์ส่งความสุขค่ะ Summer ฟินแลนด์นะคะ